ชีวิตค่ะพี่โจนก็แนะนำเช่นกันนะกินแทนคะน้าได้เลยค่ะนะแล้วก็มีรสชาติดีกว่าคะน้าด้วยมีความหวานในตัวนะคะ การกินเหมือนคะน้าเลยจริงๆก็คือลอกก้านออกนะแล้วก็กินใบกินก้านนะแต่ว่าต้องไปทำสุกนะคะจะไป เขาเรียกว่าอะไร ผัดน้ำมันหอยเนี่ยได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาอยู่ตระกูลยางก็ต้องทำสุก ใบเหลียงนี่ก็ผัดไข่นะอร่อยเลย นะอันนี้คุณพี่กำลังช้อปปิ้งนะคะสวัสดีค่ะแอบทักทายหน่อยเป็นไงคะมาเลือกเมนูอะไรดีวันนี้ กำลังคิดอยู่ <laughs> นี่นะคะ กำลังเลือกอยู่เลย อันนี้พี่เขาก็เลือกเป็น watercress หรือจริงๆก็เราเรียก watercress จริงๆเขาเรียกผักเป็ด ด้วยนะคะ เลือกได้เยอะเลยค่ะ <laughs> อย่างเร็ว พอนึกออกหรือยังคะว่าทำเมนูอะไร
อ๋อจะไปออก
<laughs> จะไปอ่อมค่ะทั้งหมดนั่นเหรอคะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไว้กินเป็นผักสด
แอบส่องนี่ ค่ะจิ้มน้ำพริกเหรอคะ
ซื้อมาดันเอ้ยซื้อมาดันจากตรงนู้นมา
อ๋อ ซื้อมาดันนะแล้วก็เดี๋ยวไปจิ้มน้ำพริก ไม่กวนไม่กวนกำลังแบบว่าตั้งใจเลือกผักเลย นี่นะเราก็ผ่านมุมด้านผักปลังนะ
อันนี้ผักปังเหรอ
ใช่ค่ะผักปลังค่ะแล้วนั่นก็เป็นยอดเขาค่ะอันนี้ก็มะเขือยาวค่ะโอ้โหอวบมาเลย นี่นะแล้วก็จิงจูฉ่ายค่ะที่ไว้ทำต้มเลือดหมูค่ะ อันนี้คุณธารงวินทักมาสวัสดีค่ะคุณปริชาติสวัสดีค่ะ นี่นะคะแล้วก็มีถั่วแบบนี้มาด้วยนะคะอันนี้ไม่ได้ต้มนะ
เนี่ยพี่
สามารถซื้อแบบสดอย่างนี้ไปได้แล้วก็ไปต้มเมื่อไหร่อยากกินคือต้มได้เลยนะคะหรือนี่ค่ะพี่รัฐเขามีต้มให้ชิมด้วย
เรียบร้อยพอแล้ว
ต้มให้ชิมมันต้องชิมเดี๋ยวนะคะขอแกะให้ดูเลยดีกว่า นี่อันนี้ดีกว่าน่าจะแกะง่ายหน่อยปึ๊บนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะนี่ค่ะนี่เราเปิดอย่างนี้เลยดีกว่านี่ค่ะ นะคะ อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ชิมค่ะส่วนอันนี้ก็ สามารถซื้อแบบสดแบบนี้กลับไปต้มเองที่บ้านได้เลยนะคะมีแบบเป็นฝักแบบนี้มาด้วยถั่วลิสงค่ะ หรือถ้าอยากได้เป็นแบบสำเร็จรูปแล้วแกะมาเรียบร้อยเดี๋ยวอยู่ด้านของร้านข้าวนะคะ อันนี้ผักเริ่มร่อยหรอค่ะเมื่อเช้าคนก็มากันเยอะพอสมควรตรงนี้ตูนค่ะตูนไปทำอะไรนะคะพี่รัต
แกงส้ม
นี่ค่ะตูนเขาทำยังไงเขาลอกเดี๋ยวออกเหรอคะยังไงคะนี่
เอาแกงส้ม แกงลอกอย่างนั้น ก็ลอกอย่างนี้
อย่างนี้
เนี่ยค่ะ แล้วก็หั่นแล้วแต่เราหั่นเฉียงหั่นอะไรแล้วแต่
อืม
แกงส้ม หรือว่ากินกับตำส้มตำได้สดๆนะคะ
อ่ะ
ตำส้มตำหรือว่าส้มตำส้มโออ่ะทางเหนือเขาจะกินกับตำส้มโอ
ใช้ สดๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่กินสดๆเลย
ไปตำส้มตำ
ใช่
เอ๊ยยังไม่เคยได้ยินส้มตำตูนอะไรอย่างงี้นะ
อ้า อ้าว
เหรอ
นี่อร่อย
ต้มปลาต้มปลานิลต้มปลานิล
อร่อย ฮะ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 
เออต้มปลานิล
ต้มปลานิล
ใส่ไม่ก็คือใส่เหมือนว่าต้มใส่ได้ไงแกงส้ม
หน้าตาเหมือนอ้อยเลยพอเปิดอย่างนั้นไป
ตูน
ตูนบอดี้สแลมไป
ตูนบอดี้
ไม่ใช่
ทูนเนาะบางคน
เชฟมาแล้วไหนเชฟมาแล้วยังไงคะทำอะไรได้บ้างคะเชฟ
ต้มปลานิล
ต้มปลานิล
อันนี้คิด
สั่งโลครับ
ไหนๆเชฟมาถึงอยู่ตรงร้านผักเราให้แบบ
เอาอย่างอื่น
เชฟแนะนำผักเลยดีกว่าไปทำเมนูอะไรใดๆนะ
อันนี้คือตูนครับ
ค่ะ
พี่ตูน
พี่ตูนเนี่ย ทำไมพี่ตูนมาเป็น
ปกติผมไม่ได้ทำหรอกครับเมนูเนี้ย
อ้าวเหรอ
จอยเป็นคนทำครับ
อ่าฮะเอาไปทำอะไรคะต้มปลานิล
ต้มปลานิล
ต้มแบบ จืดๆหรือแบบเป็น
ใส่มะนาว
คล้ายๆจะต้ม แซ่บๆนิดนึง
อ่า
เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆใส่เครื่องแกงใส่หอมใส่กระเทียมใส่พริกนิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ
นั้นคืออีกพันหนึ่งอะค่ะอันนี้1,400
ตำเข้าครับ แล้วก็จะใส่ขมิ้นก็ได้
เปรี้ยว
ค่ะ
ปรุงรสด้วย
อันนี้ขีดละ6 บาท
มะขาม
ค่ะ
น้ำปลาเกลืออะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีมะขามเปียกก็มะนาว คล้ายๆแกงส้มแต่ว่าใสๆกว่านั้นหน่อยเบากว่าแกงส้มหน่อย
อืมค่ะ
มันจะได้กลิ่นสดชื่นสดชื่นหน่อย
ค่ะ นี่นะคะแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเป็นแว่น
ง่ายๆครับ เป็นท่อนก็ได้เป็นแว่นๆเป็นเฉียงๆก็ได้แล้วแต่ชอบ
ๆค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะหั่นท่อนประมาณนี้
อืมอ๋อค่ะ
เวลาต้มลงไปแล้วเนี่ยมันจะซึมน้ำแกงเข้าไป มันจะนุ่ม
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันก็จะฉ่ำรสชาติอยู่ในเนี้ย ในท่อมันเนี้ย
เฮ้ยซูมเข้าไป
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เห็นไหมเนี่ย
มันเป็นท่อ
อ่ะ
น้ำแกงมันจะเข้าไปอยู่ในนี้
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วตัวนี้นิ่มมันก็จะ
ไม่มีเม็ด
ฉ่ำแล้วก็มีรสชาติ
อืม
อร่อยครับอร่อยแต่มันหน้าตา
นี่นะคะตูน
ตูนกับบอนหน้าตาคล้ายๆกันอย่ากินผิดแค่นั้นเองครับ
บอลกินได้ไหมฮะ
มันจะคันครับมันมี
บอลกินไม่ได้เนาะโอเค
มันจะคัน
แยกให้ถูก ตูนกับบอลนะอันนี้ตูนค่ะจะท่อนใหญ่ๆหน่อยนี่นะคะมีแบบนี้ด้วยโอ้โหอันนี้สะใจมาก
หน้าตาคล้ายๆใบคล้ายๆกันต้องไปสังเกตว่ามีขนก็ไม่มีขน
อ๋อ
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาดีกว่าศึกษาเพิ่มนิดหนึ่งแต่ถ้า
ค่ะ
รอแป๊บนะคะ
ไม่อยาก ไปพลาดหาเองก็มาซื้อที่นี่
นี่ค่ะ ไม่ได้มีเยอะนักด้วยนี่ค่ะรอบนี้มีมาแค่นี้นะคะแต่เดี๋ยวบางคนอาจจะแบบเอ๊ะ
มันคืออะไรใช่ไหม
เห็นวางอยู่แล้วคืออะไรทำอะไรได้นี่นะคะก็เลยมาแนะนำให้รู้จักกันไว้เพิ่มเติม
หรือว่าถ้าไม่อยากทำข้าวก็เอาไปผ่าทำเป็นปืน
อุ้ย
ปืด
แบบมากั้นกล้วยไง
ปืนก้านกล้วยอันนี้ปืนก้านตูนปืนพี่ตูนก็ได้ครับ
ก็ สักขำแล้วเชฟเราแล้ว เชฟมีอะไรอันนี้เหรอคะเชฟเห็นว่าเมนูนี้เด็ดเลยเชฟเคยทำปกติเราจะเห็นแบบกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยไปลวกจิ้มน้ำพริก
ผัดกระเจี๊ยบครับ
มันจะเป็นเมือกเมือก แต่ถ้าเราไม่ชอบแบบเมือกเมือกแล้วมันสามารถไปทำอะไรได้
อันนี้ผัดใส่เต้าเจี้ยวแค่นั้นเอง
ผัดใส่เต้าเจี้ยว
ใส่พริกแห้งหน่อยก็อร่อยแล้ว
ค่ะ
กระเจี๊ยบ นี้หนึ่งสายพันธุ์ หนึ่งสายพันธุ์มีครบไหมไม่ครบมันจะมีสายพันธุ์หนึ่งที่เหลี่ยมเยอะๆหน่อยมันจะแบบร่องแหลมๆหน่อยขาวๆวันนี้
อืมอันนี้
ก็ได้เหมือนกัน
กระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบแดง พันธุ์เดียวกันคนละพันธุ์ ต่างกันแค่สี
เทคนิคมันคือถ้าจะล้างก็ล้างก่อนแล้วค่อยไปหั่นครับ
อ่า
แล้วก็ไปหั่นเสร็จอย่าไปล้างน้ำอีก
ค่ะ
เวลาผัดอย่าไปใส่น้ำครับไม่งั้นเมือกมันจะออกมาเป็นเหนียวเหนียวเนอะเนอะ
อืม
เพราะฉะนั้นผัดแห้งๆใส่น้ำมันแห้งๆไฟแรงๆครับแป๊บเดียวครับไม่ถึง1 นาทีเสร็จ เมนูนี้เร็วมากอร่อยด้วยแล้วก็ปรุงด้วยเต้าเจี้ยวเท่านั้นเอง
ชื่อว่าเม
ถ้าชอบความหวานเล็กน้อยก็หยอดนิดหน่อยหรือว่า
ชื่อเมนูว่า
ใส่พริกแห้ง
ค่ะ
จะใส่กระเทียมก็ได้ใส่ขิงก็ได้ถ้าไม่มีเต้าเจี้ยวอย่างเดียวหยอดโป้งนิดเดียวครับ1
ว้าว
จานใส่เต้าเจี้ยวประมาณ1 ช้อนชา
โอ้โหค่ะ
เท่านั้นเอง จบอร่อยแน่นอนรับประกันความอร่อยแต่
ว้าว
เอาอ่อนๆนะครับอย่าเอาแข็ง ถ้าแข็งเสี้ยมันจะกินแล้วมันจะรำคาญหน่อยครับมันจะมีเสี้ยข้างใน
<laughs> ค่ะ ค่ะ นี่นะคะใครไม่เคยลองนะคะแบบไปผัดนะคะ
เนี่ยจับดูก็ได้นิ่มๆหน่อย
อย่างที่เมื่อกี้เชฟเยียบอกนะคะ
เนี่ยอันนี้ลองเลยครับว่าอร่อยจริงๆใส่น้ำมันถ้าจะให้ดีต้องเป็นน้ำมันหมูครับมันจะหอมอร่อย
รับรอง อืม
ถ้าร้อนๆควันขึ้นๆหน่อยก็อันนี้สาดลงไปโคม เขย่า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 เสร็จเต้าเจี้ยวใส่ไปเขย่าเขย่าเขย่าเสร็จเทใส่จานเสร็จแล้ว1 นาทีครับ1
นะคะ
นาที
กระเจี๊ยบผัดเต้าเจี้ยว
เมนูนี้คือกระเจี๊ยบไข่ครับกระเจี๊ยบไข่
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบไข่วะ
<laughs> อ่า นั่นนะคะไปลองดูค่ะแนะนำเมนูใหม่ให้แล้วนะและเชฟเยีย
ลองดูครับ ง่ายๆง่ายๆ
confirm ว่าอร่อยมากใช่เพราะว่าเคยกินเหมือนกันว่าแบบ
อร่อยครับผมทำเอง
สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยและอร่อยด้วยส่วนนี่ค่ะจิงจูชายนะ
จริงชื่อชายอ่อนๆครับอ่อนๆ
มักจะบอกว่าไปทำต้มเลือดหมู หรือทำอย่างอื่นได้อีกไหมคะ
ไม่มีเลือดหมูก็ต้มจืดธรรมดาก็ได้ครับ
ต้มจืดธรรมดาได้
อร่อยดีครับกินง่าย
นี่นะคะ
แล้วจริงๆถ้าเราเบื่อรสชาติจืดๆแล้วอยากแซ่บๆแล้วก็ตำหอมแดงกระเทียม พริกโขลกรวมกันแล้วก็ ใส่ไปในน้ำต้มเป็นน้ำแกง
ค่ะ
แล้วก็ปรุงด้วยเกลือหรือน้ำปลาหรือใครชอบน้ำปลาร้าก็ใส่ แล้วก็เอาผักนานาชนิดโยนใส่ลงไป เสร็จแล้วครับนั่นคือแกงผักตำมี
อืม ค่ะ <laughs> ไม
ผักอะไรก็ใส่เข้าไป
่ต้องจริงสายนะก็อะไรหลายอย่าง
ได้ทั้งหมดครับเอามารวมๆกันได้ มันจะได้รสชาติของ ความมัน อันนี้ได้มีเมือกมีความดึงดังมีกลิ่นชะพูมีอะไรเงี้ยแล้วแต่เราจะใส่เข้าไปดีไซน์กลิ่นเข้าไปได้เลย รสชาติผักแต่ละอย่างไม่เหมือนกันครับ มันควรจะใส่ความหลากหลายเข้าไปมันจะเป็นแกงผักที่อร่อยมาก
นี่นะคะแบบนี้
อย่ากินแต่ผักซ้ำๆอยู่ครับเอาผักหลายๆอย่างมารวมกันได้
ใช่ ลองของใหม่บ้างนะคะอย่างเช่นอันนี้นะเขาเรียกผักปลังค่ะจะมีความเมือกๆนิดๆแต่ว่าก็เขากรุบดีนะคะก็สามารถลวกจิ้มน้ำพริกได้เอาไปผัดได้นะ
อันนี้ก็ผัดได้ ผัดเหมือนกระเจี๊ยบได้เลยครับเพราะไอ้ตระกูลเมือกเหมือนกัน อันนี้เป็นแบบดอกมันอันนี้ยอดมัน มันคืออันเดียวกันนั่นแหละ
นี่
ถ้าทางเหนือก็จะไปแก
ผักปลังเหมือนกันแต่นี่คือดอกนะ
งผักปัง
ดอกผักปลังส่วนนี้เป็นยอดค่ะนะจะเล็กๆนิดนึงนะ นี่ ไปทำแต่ละเมนูตามชอบได้เลยอย่างเมื่อกี้เชฟบอกก็ได้เลยผัดให้หลากหลายไปเลย
แกงผักได้ง่ายที่สุดเลยครับง่ายที่สุดเลยแล้วทำให้เวลาเรากินแล้วมันจะสดชื่นขึ้น
ค่ะ ค่ะ